หนึ่งในเหตุการณ์ที่ dimitarberbatov เจ็บปวดที่สุดคงหนีไม่พ้นการที่เจ้าตัวเนี่ยไม่มีชื่ออยู่ในทีมตัวจริงในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฤดูกาลนั้นเนี่ยถือเป็นปีที่ดีที่สุดของดาวยิงทีมชาติบัลแกเรียในสีเสื้อของปีศาจแดง ด้วยการทำ ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกคว้ารางวัลดาวซัลโวพร้อมกับตำแหน่งแชมป์ลีกมาครองด้วยนะครับแต่ปัญหาอยู่ที่ผลงานในฟุตบอลยุโรปที่ลงเล่นไป เจ็ด เกมแต่กลับทำประตูไม่ได้เลย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยตัดสินใจมองข้ามเบอร์บาตอฟไปในเกมชิงถ้วยยุโรปกับบาร์เซโลนา สิ่งที่น่าตกใจมากกว่าคือการไม่มีชื่อเบอร์บาตอฟเป็นตัวจริงในเกมนั้นก็คือเจ้าตัวกลับไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำนะครับ โดยที่ตัวจริงเนี่ยทีมใช้ฮาเวียร์ เอร์นันเดสกับเวนรูนี่เล่นในแนวรุก ส่วนตัวสำรองก็มีไมเคิลโอเว่นอยู่ข้างสนาม นั่นคือสิ่งที่ค้างคาอยู่ในใจและเป็นเรื่องราวที่น่าเจ็บปวดสำหรับเบอร์บาตอฟในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับรายการทาง บี ที Sport เบอร์บาตอฟเนี่ยบอกว่าผมไม่ได้อยู่ที่มานั่งสำรอง ไม่ได้อยู่ในทีม ปีนั้นผมคือแชมเปี้ยนยิงประตูให้กับทีมและได้รางวัลรองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีก เมื่อถูกถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น อดีตกองหน้าคนดังเนี่ยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอ เมื่อคุณเป็นผู้จัดการทีมคุณต้องตัดสินใจและในตอนนั้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตัดสินใจไม่ใส่ชื่อผม ในเกมดังกล่าวยูไนเต็ดเนี่ยลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ซึ่งในนัดนั้นตัวสำรองของทีมมีโทมัสคุสแซก คริส สมอลลิง อันเดอร์ซอน นานี่ พอลสโค ดาเรน เฟชเชอร์ และก็ไมเคิลโอเว่นนะครับ โดยที่มีการเปลี่ยนตัวสำรองลงเล่น สอง คนคือนานี่กับพอลสโค แต่เมื่อมองย้อนไปยังจุดเริ่มต้นเบอร์บาตอฟเองก็ชี้ว่ามันไม่ได้แย่ไปทั้งหมด เพราะในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดเจ้าตัวก็ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมและโอกาสยากที่จะปฏิเสธเมื่อถูกทาบทามมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันแปด ด้วยค่าตัว สามสิบจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ ในช่วงเวลานั้นยูไนเต็ดเนี่ยเพิ่งประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ยุโรป ในเกมรุกมีเวนรูนี่ มีคริสเตียโนโรนัลโดมีคาร์ลอสเตเวสที่ถูกยกเป็นหนึ่งในสามประสานแนวรุกที่ดีที่สุดในโลก และแม้ว่าแมนซิตี้เนี่ยจะให้ความสนใจอยู่เช่นกันแต่ทางเบอร์บาตอฟชี้ว่าจุดหมายเดียวที่ต้องการมาร่วมทีมก็คือสีแดงแห่งแมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับ เบอร์บาตอฟบอกว่าตราสโมสร ประวัติศาสตร์ ผู้จัดการทีม นักเตะ โทรฟี่แชมป์ย้อนกลับไปในวันนั้นไม่มีการเปรียบเทียบเลย ไม่มีการคิดมากเลย และไม่มีตัวเลือกที่ต้องตัดสินใจ มันต้องเป็นทีมนี้เท่านั้น ในใจของผมเหลือแค่ก้าวเดียว คือก้าวไปให้สู่ระดับท็อปเป้าหมายสูงสุดส่วนตัวของผม หนึ่งในเหตุผลที่ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมก็เพราะนักเตะ ผมหมายถึงว่าจะมีใครที่ไม่อยากเล่นร่วมกับนักเตะเหล่านี้บ้าง ก็คือรูนี่ โรนัลโด แล้วก็เตเวสนะครับ คุณต้องการอยู่ที่นั่น คุณต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมนั้น และทดสอบตัวเองกับผู้เล่นที่ดีที่สุด กับช่วงเวลาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เบอร์บาตอฟประสบความสำเร็จอย่างดีด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัย ลีกคัพหนึ่งสมัย และก็แชมป์สโมสรโลกนะครับ ลงสนามให้ทีมรวม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เกมในระยะเวลา สี่ ปี ทำไป ห้าสิบหก ประตูกับ ยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ ส่วนประตูที่ชื่นชอบที่สุดกับสโมสรไม่ใช่การตีลังกายิงใส่ลิเวอร์พูล ซึ่งเจ้าตัวทำแฮตทริกและก็ช่วยทีมคว้าชัยในเกมนั้นนะครับ แต่เป็นการวอลเล่ใส่มิดเดิลสโบรในปีแรกกับสโมสรมากกว่า เบอร์บาตอฟพูดถึงประตูนั้นว่า เมื่อคุณทำประตูได้คุณจะได้ยินเสียงจากแฟนบอลว่า ว้าว คล้ายกับเวลาที่คุณเล่นกล และเมื่อผมทำมันผมจะได้ยินเสียงแฟนบอลอยู่ตลอดเวลา มันอยู่ในหัวของผม ผมคิดเสมอว่านั่นคือสิ่งที่นายทำ เพราะผมต้องการเป็นคนที่ให้ความบันเทิงนั้นเสมอ ปิดท้ายคลิปขอฝากแฟนๆ ไปติดตามโปรโมชั่นดีๆกันได้ที่ Telegram Special Promotion กันด้วยนะครับ